คนที่ดูแพงมักจะมี 5 ข้อนี้ค่ะทุกคนคือว่ามันเป็นคุณสมบัติที่อยู่ข้างใน ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นข้างในที่ภายในมากกว่านะคะว่าเขาเป็นคนแบบไหนตัวตนเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่ง 5 ข้อนี้ครูว่ามักจะมีอยู่ในตัวคนที่ดูแพงทุกคนเลยนะคะ
กูอยากรู้ กูอยากรู้ กูอยากรู้
ข้อแรกก็คือทัศนคติที่ดี ทัศนคติที่ดีเนี่ยเรามักจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีการพูดคุยกับเขา มีการสื่อสารกันปฏิสัมพันธ์กันอย่างเงี้ยเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่มีทัศนคติแบบไหนเนาะ ทัศนคติเป็นบวกหรือเป็นลบมองทุกอย่างเป็นโอกาสหรือมองทุกอย่างเป็นอุปสรรค จริงๆแล้วเนี่ยทัศนคติมันจะส่งผลกับชีวิตของคนคนนั้นโดยตรงด้วย ถ้าเกิดว่าเขามองโลกในแง่ลบหมดเลยอย่างเงี้ยชีวิตมักจะไม่ค่อยกล้าทำอะไร มักจะไม่ค่อยก้าวไปไหน เพราะว่าคิดว่าข้างหน้ามันมีแต่อุปสรรคไง มันมองไม่เห็นความเป็นไปได้ถูกไหมกับคนที่มีทัศนคติแบบเปิดกว้างอย่างเงี้ยค่ะลองอ่ะเฮ้ยถ้าไม่ work ก็เดี๋ยวอันใหม่ลองใหม่ทำใหม่อย่างเงี้ยค่ะก็จะก้าวหน้าเติบโตไปได้เร็วกว่านั่นเองข้อที่2นะคะก็คือคนที่มีทักษะในการฟังผู้อื่นไม่พูดแทรกไม่แบบว่าอวดรู้หรือว่าพยายามที่จะบอกว่าตัวเองก็รู้เหมือนกันนู่นนั่นนี่บางทีเนี่ยยังไม่ทันฟังให้จบเลยนะคะคนที่ดูแพงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะให้โอกาสผู้อื่นพูดก่อนนะคะเพื่อที่จะดูว่าข้อมูลไหนที่เรายังไม่รู้บ้างอะไรบ้างเอ้ยบางอันมันซ้ำกันก็ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดมีข้อมูลอะไรที่มันแปลกไปจากเดิมเขาก็ยินดีที่จะรับฟังนะคะแต่คนที่ดูไม่แพงเท่าไหร่ก็เป็นไงคนอื่นพูดยังไม่ทันเสร็จเลยเราจะแทรกแล้วเราจะแบบรีบบอกว่าฉันก็รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้เอาไว้สังเกตกันนะคะข้อที่3ค่ะความมั่นใจค่ะทุกคนคุณสังเกตนะเวลาเราเห็นใครสักคนนึงแบบดูแพงจังเลยอะคนนี้เขาเป็นคนมั่นใจถูกไหมคะเขาเป็นคนที่แบบโหเดินมานี่แบบ เท่อย่างนางพญาอย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้สึกได้เลยว่าเขาเห็นคุณค่าของตัวเองสูงแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่มั่นใจก็จะมาเป็นยังไงมาแบบเดินแบบไม่ค่อยกล้ามองใครหลบสายตานู่นนี่นั่นนะคะมันจะแตกต่างกันเลยนะกับคนที่ดูแพงพวกเนี้ยเขาจะแบบว่าโอ้โหมั่นใจมากเดินมานี่แบบสง่าผ่าเผยนะคะซึ่งตามหลักจิตวิทยาแล้วทุกคนรู้ไหมว่าคนที่เดินเหินอย่างมั่นใจเนาะมีความแบบว่าเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองเนี่ยคนเหล่านี้เวลาคนอื่นมองมาเนี่ยจะตัดสินไปในสมองของเขาลึกๆเลยนะคะว่าคนนี้ดูฉลาด <laughs> มันเป็นจิตวิทยามนุษย์นะคือมนุษย์เนี่ยจะมีความแบบตีต่างไปเองจากการเห็นท่าเดินเห็นบุคลิกภายนอกนะคะซึ่งอันนี้พวกเราฝึกได้นะฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่บุคลิกเดินแบบตัวตรงๆนะคะแล้วก็มีความมั่นใจข้อ4ค่ะเขาจะมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะไม่แบบทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าข้อจำกัดของเขามันเป็นไปไม่ได้เลยอะไรเงี้ยพวกนี้เขาจะพยายามหาทางออกให้เขาจะพยายามทำให้ทุกอย่างมัน balance ทุกอย่างมันลงตัวด้วยดีทำให้บรรยากาศตรงนั้นโอเคอะไรเงี้ยนะคะครูเกตเห็นคนที่ดูแพงเนาะเขาจะมีบุคลิกคล้ายๆอย่างนี้นะคะคือว่าเวลาเราอยู่ในกลุ่มคนเยอะๆอย่างเงี้ยเกิดมีใครสักคนนึงที่แบบสถานการณ์ของเขา หรือข้อจำกัดของเขาทำให้เขาไม่ได้เหมือนคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือไม่มีโอกาสเท่าคนอื่นพวกนี้จะพยายามช่วยเหลือนะคะจะพยายามป้อนโอกาสให้จะพยายามหาทางออกให้ซึ่งครูว่านั่นคือบุคลิกของคนที่เห็นอกเห็นใจคนคือไม่ทอดทิ้งคนอื่นไว้ข้างหลังคือถ้าช่วยได้ก็คือช่วยเนี่ยอันเนี้ยครูว่าเป็นคุณสมบัติที่น่ารักมากๆข้อ5ค่ะการแต่งตัวเนาะเรื่องการแต่งตัวนี่เป็นเรื่องที่สำคัญคนตัดสินคุณจากเสื้อผ้านะคะ <laughs> คนตัดสินคุณเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันคุยกันเลยจ้ะยังไม่ทันรู้นิสัยยังไม่ทันรู้จักชื่อเลยในหัวคนเนี่ยเวลาเห็นใครเดินมาสักคนหนึ่งหรือมีผู้หญิงสักคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะทานอาหารอะไรเงี้ยก็ตัดสินเรียบร้อยแล้วค่ะในหัวเขานี่คิดไปต่างๆนานาโอ้โหคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่น <laughs> ทั้งที่ยังไม่ได้คุยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเสื้อผ้านะคะการแต่งกายเนี่ยครูว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเนาะที่คุณอาจจะได้รับโอกาสหรืออาจจะไม่ได้รับโอกาสเลยก็ได้จริงๆเนี่ยเรื่องของโอกาสเนี่ยบางทีเราก็ต้องเตรียมพร้อมให้กับตัวเองด้วยไงว่าฉันพร้อมตลอดนะเมื่อมีโอกาสวิ่งเข้ามาก็คือฉันพร้อมอยู่แล้วนะโดยเฉพาะเรื่องการแต่งตัวคุณต้องให้โอกาสตัวเองอะพยายามเอื้อนะคะให้สถานการณ์มันง่ายขึ้นความเป็นไปได้มันเกิดขึ้นได้ด้วยบางคนเนี่ยเวลาเขามาดีลงานกับคุณนะแล้วอยากจะเอางานดีๆมาให้คุณอย่างเงี้ยพอเห็นคุณแต่งตัวมาอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ถูกต้องตามกาลเทศะเลยบางทีเขาก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยให้วันหลัง <laughs> ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นแต่งตัวให้ตัวเองเนี่ยดูแบบว่ามีบุคลิกที่ดีเอื้อกับโอกาสที่เราควรจะได้ด้วยทั้ง5ข้อนี้นะคะโอเคคิดว่าเป็นคุณสมบัติของคนที่ดูแพงนะคะยังไงพวกเราก็อย่าลืมกดแชร์ความรู้นี้ไว้ไปดูย้อนหลังกันด้วยนะคะแล้วก็แชร์เพื่อนๆให้ครูเกตด้วยนะคะ